เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอน หยุดการเผยแพร่เนื้อหาไม่เหมาะสม ลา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  ว้าวสนุกจังเลย
เอ้ย
ใครมาเขียนว่าโรงเรียนเราแบบนี้เนี่ย ไหนไหนขอดูหน่อยดิ เฮ้ย แล้วขอแจมนี่คนสิ ถ้าชอบก็กดไลค์สิเพื่อน ส่งต่อไปให้แม็กช่วยเม้นก็ดีนะ
สองคนนี้เสียงดังอะไรกันนะ นี่ทำอะไรกันน่ะ
เอ้ยโอ้ พี่นะโม ดูข้อความนี้สิครับ ไปช่วยกันเขียนด่าหน่อยสิ เด็กไทยทันสื่อ ICT
นี่ต้นหอมกับแสบรู้ไหม การที่เข้าไปเขียนเม้น ไลค์ แชร์ แท็ก ถ้าเป็นเนื้อหาไม่ดีก็เท่ากับเราไปช่วยเขาเผยแพร่โดยไม่รู้ตัวนะ
เอ้ยจริงเหรอครับพี่นะโม
ใช่แล้ว เพราะเวลาเราเข้า Facebook เราก็จะเห็นว่ามีใครไปคอมเมนต์ กดไลค์ แชร์ หรือแท็กอะไรใครบ้าง แล้วเนื้อหาไม่เหมาะสมก็จะยิ่งเผยแพร่ไปเรื่อยๆ ตีแต่จะทำให้เสียหายมากขึ้น
เข้าใจแล้วครับพี่นะโม ผมก็เข้าใจด้วยครับ